สวัสดีครับผมพบกับตกปลาวันหยุดอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็มาตกสปิ๋วเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนไม้นะครับไม้เก่าในปลาไม่ค่อยมีนะครับผม พอดี มีคนมาตกไปก่อนแล้วนะครับเขาบอกว่าเอาไปเยอะแล้วนะครับปลาไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนหมายใหม่นะครับ มากับ คนเก่านะครับผมคนใหม่คนเก่าเอาสับสนแล้วนะ พบกับพี่เป้านะครับผมพี่เป้าสายันสัญญาปรบมือ
สวัสดีครับ ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคน ร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา
ปรบมือ <laughs> เป็นไงครับ พี่เป้าเสียงเหมือนไหม นะครับพี่ไม้ก็เหมือนนะครับผมแต่โชว์แค่เพลงเดียวนะครับเราไม่ขายของเยอะนะครับผม ครับสัญญากันไว้คลิปที่แล้วเนาะว่าคุณคมจะร้องเพลงไก่จ๋าคลิปนี้ก็มาร้องเพลงให้ฟังแล้วครับตามสัญญานะครับทุกคนโอเค เรามาตกปลากันเลยนะครับไม่พูดมากนะครับอ๋อก่อนอื่น ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับตกปลาวันหยุดนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมยังไงก็ฝาก ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับเป็น กำลังใจให้เราด้วยนะครับผมโอเคเรามาตกปลากันเลยนะครับวันนี้ตกเป็นสปิ๋วนะครับผม ครับทุกคน ตรงนี้ย้อนแสงหน่อยนะครับมืดๆเนาะ นี้เราใช้เป็น เหมือนเดิมนะครับ หัวอาหารแล้วก็ ขนมปังบดไข่เขียวนะครับแล้วก็ ยัดไส้ด้วยขนมปังแผ่นนะครับผม เดี๋ยวมาผสมอาหารกันครับผสมเหยื่อกัน เริ่มแล้วนะทุกคน
หน้าไม่ให้แต่ใจมันรัก
จม
อยากเป็นนักศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ นักศิษย์ป่ามาแล้ว
มาดูกันทุกคนว่าใครจะ ได้ก่อน ทุกคนครับ เงียบมากเลยครับทุกคน เป็นเพราะเราเสียงดังกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับคุยกันเสียงดังเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ ตอนมาตอนแรกนะครับโอ้โหขึ้นบุบปับบุบปับเลยนะครับเนี่ยนะครับ
ใครมีคาถาเรียกปลา ส่งมาให้หน่อยครับ
เงียบเลยครับทุกคน เดี๋ยวรอดูสักครู่ถ้า ปลาไม่กินก็จะเปลี่ยนเป็นตะกร้อนะครับตอนนี้เราใช้สปิวนะครับ
โมเมนต์มันใส่ได้เยอะ
ครับทุกคนเปลี่ยนเป็นตะกร้อคันหนึ่งนะครับแล้วก็สปิวคันหนึ่งเนาะ เพราะว่าสปิว มาตอดๆแล้วก็หายนะครับ มาจุไปนู่นเลยนะครับนครหลบนะครับ
เสียงลงอะไร เสียงลงมวลนะ
มาแล้วครับทุกคน แต้มแรกมาแล้ว
เหลือครับ
ถ่ายหรือเปล่าถ่าย
มา
นายก็บอก
มาแล้วครับ
ปลานิลไซส์งามๆครับผม แต้มแรกของเรานะครับโอ้1 ชั่วโมงผ่านไปสุดยอดครับ
ครับผม
ดึงไหมดึงไหม ดึงไหม ดึงไหมหมุนไหมหมุนไหม เอาแล้วครับทุกคนเอาแล้ว
โอ้
ตั้งคันตรงๆตั้งคันตรงๆ
โห มาแล้วครับมาครับ ครับ ครับคุณผู้ชม
เป็นไงวะ
มันน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ที่วันนี้ทุกคนหันมาสนใจลงทุน
โอ้
trading ในโลกของ online trading โอกาสทำกำไรของคุณไม่เคยสิ้นสุด มันไม่ใช่การทำเงินอย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่มันคือการทำเงินได้อย่างชาญฉลาด คุณแค่ต้องการตัวช่วยที่ดีในการเริ่มต้น
ระวังหมู มุดถึกตา
โดนแล้วคน โอ้หลุดโอ้หลุด หลุดครับ ทุกคนมาดูนักคมตีลอกเบสครั้งแรกครับจะเป็นไงครับจะฟู่หรือไม่ฟู่นะครับ
เขากดนี่ลงก่อนแม่นบ่
แมนบีบหลอดไว้พร้อม
บ่ เช่แล้วบ่
แมนเบี่ยงไปแล้ว
แม่น
ก็บีบ อย่าลืมบีบหลอด
เห็นบ่ คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย
ตำแหน่งเก่าตำแหน่งเก่า บีบ
แน่นอน
แล้วก็ดึงมาพี่จะเข้าล็อก ทุกคนครับนักคมจะกลับไปทำธุระก่อนนะครับพอดีงานเข้านะครับ
ครับงานเข้าครับ
เดี๋ยวนักคมจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปไหนครับนักคม
ตัดหญ้าให้วัวสักหน่อยครับ
อ๋อไปตัดหญ้าให้วัวนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมา
เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันครับ
ใหม่นะครับผม
เหลืออยู่วัวประมาณ
โอเคครับ
7-8 ตัวครับ
อ๋อ
อ๋อคอยหญ้าอยู่
ครับ
เดี๋ยวเจอกันครับครับสวัสดีครับ
นี่ครับทุกคนนักคมไปธุระนะครับไปตัดหญ้าให้วัวนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเนาะอยู่คนเดียวก็เงาๆหน่อยเนาะ ลุ้นช่วยกันครับผมทุกคน ตัวแล้วทุกคน โอ้หลุดพอดีครับทุกคน เกือบไม่ได้นะครับ อ๋อ ไซส์สวยๆเลยครับ แต้มที่3ครับผมสุดยอดครับน้าคมไม่อยู่นี่ตัวใหญ่เข้าเลยนะครับผม สงสัยมันได้ยินเสียงน้าคมเสียงดังนะ ตัวแล้วทุกคน โอ้ กล้อง ใสสวยอีกแล้วครับ อุ๊ย โอ้ ใสสวยอีกแล้วทุกคน อุ๊ย ยอดครับ ไซส์น่าจะประมาณ 6-7 ขีดนะครับประมาณนี้นะครับโอ้สุดยอดเลยเผาตอนเย็นนะครับ ครับทุกคนลุ้นกันต่อครับ มาอีกแล้วทุกคน ใส่ตึงมืออีกแล้วครับ รู้สึกจะไม่ได้เกี่ยวปากนะทุกคน โอ้ มาแบบนี้เลยนะครับ มาแบบนี้เลยเกี่ยวหางเกี่ยวปากด้วยนะครับ อ๋อหลุดแล้วครับผม สายนี้ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ กลมหมดนะครับ โดนแล้วทุกคน ไซส์มินิอีกแล้ว ครับ ไซส์สวย สวยมินิมินิ เก็บนะครับ แล้วทุกคน ไปสวยครับ มาอีกแล้ว โอ้ กินอาหารจนท้องป่องทุกคน เอ้ย เก็บของครับทุกคน เหยื่อหมดแล้วนะครับ มาดูปลากันครับผม ครับปลา มีตัวใหญ่2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเล็ก ลงมาหน่อยแล้วก็ปล่อยไป2ตัวนะครับผม วันนี้ ผลงานยอดเยี่ยมครับผม คงจะไม่รอคุณ นาคม ผมไม่รอนาคมแล้วนะครับผมทุกคนกลับก่อนดีกว่านะครับฝนก็จะมานะครับตรงโน้นมืดมาแล้วเสียงฟ้าร้องนะครับตุ้มต่ำตุ้มต่ำนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามากดติดตามเพิ่มนะครับผมยังไงก็ฝาก คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตกปลาวันหยุดด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ ตกปลาวันหยุดทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดกระดิ่งคำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับวันนี้ไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะครับเนาะอยู่คนเดียว นะคมมาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ไปทำงานนะ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย